สวัสดีครับผม Watford นะฮะจาก Channel Watford Raptor นะฮะวันนี้พาชม Ford ตัว XLT นะครับแต่งชุด Wide Body f หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ เป็นตัว Raptor V แปด นั่นเองครับเดี๋ยวผมพาชมทีละจุดนะครับว่า ตัวนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ ตามผมมาครับผม นี่ฮะคันนี้เป็นตัว XLT นะฮะ สีน้ำเงินแบบนี้ก็ต้องเป็น XLT นะครับ นี่ครับคันนี้ก็แปลงนะครับแปลงในส่วนของ ตัวด้านหน้าทั้งหมดเลยนะครับ เป็นโป่งนะครับ เปลี่ยนโป่งใหม่นะครับด้านซ้ายและขวาแล้วฝากระโปรงนะครับ กระจังนะครับหมดเลยด้านหน้านี้เปลี่ยนหมดเลยครับ มามาดูมันดูกันทีละชิ้นนะครับในส่วนของตรงเสา A เนี่ยเราจะทำการยกฝากระโปรงขึ้นนะครับ อยู่ในแนวระนาบตรงนี้นะฮะเห็นไหมฮะมันจะยกสูงขึ้นปกติมันจะอยู่ ประมาณแถวๆนี้นะครับ <coughs> ทีนี้ก็มันก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ โป่งด้านข้างเนี่ยเราก็วายออกมานะครับ เป็น wide body อย่างนี้เลยนะฮะ กว้างออกมาประมาณสักห้านิ้วได้นะครับเพราะว่าปกติแนวล้อเดิมมันจะอยู่ตรงบันไดพอดีนะครับ ตรงบันไดเนี่ยจะเป็นล้อเดิมของรถเลยนะครับเป็นตัวถังเดิมฮะ ประมาณนี้นะครับ <coughs> คันนี้ทำสีเป็นสีนกแก้วนะครับเป็นคือเป็นยี่ห้อสีนกแก้วที่ใช้ทำพวก ซุปเปอร์คาร์นะครับและแลกเกอร์ก็เป็นพวกเป็นนกแก้วเหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับ รับประกันงานสีนะครับหนึ่งปีนะฮะ ชิ้นงานเป็น composite นะครับเป็น composite composite <coughs> แบบเดียวกับตัว Raptor ตัว Gen หนึ่งนะครับอ่าตัวนี้ก็จะเปลี่ยนในส่วนของแก้มนะครับแก้มตัวชุดเดิมก็เอาออกนะครับแล้วก็ถอดออกเปลี่ยนนะครับ ชิ้นงานทุกชิ้นเนี่ยจะทำแบบแยกกันนะครับตรงช่องลมตรงนี้ก็ custom มาใหม่นะครับเป็นชิ้นใหญ่นะฮะ เห็นไหมครับส่วนที่เห็นเป็นลายๆเนี่ยก็จะเป็นงาน Forged Carbon นะฮะนี่ครับ งาน Forged Carbon เนี่ยจะเห็นเฉพาะในตัว ของตัวซูเปอร์คาร์นะครับที่อยู่ภายใน อยู่ภายในของซูเปอร์คาร์เป็นพวกคอนโซลอะไรพวกนี้ครับ ทีนี้เราก็เอาออกมา อยู่ด้านนอกนะครับเพราะว่าในส่วนของ <coughs> ในส่วนของอู่ที่ทำนะครับเป็นอู่ที่ทำเกี่ยวกับซูเปอร์คาร์นะครับเพราะฉะนั้นงาน สีนะครับสีต่างๆนานาเนี่ยตัวนี้ไม่ยังไม่ได้เคลือบแก้วยังไม่ได้อะไรสักอย่างนะครับมันก็จะเงา นะครับเงาแวบนะฮะเนี่ย <coughs> ส่วนของช่องลมเนี่ยก็จะเป็นช่องลมที่ มีลมผ่านได้นะครับมันจะเข้าจากตัวข้างหน้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นงานแยกนะฮะนี่ข้อดีข้อดีของชิ้นงานแยกก็สามารถที่จะไปทำคาร์บอนได้นะครับแล้วก็ มัน <coughs> จะไม่มีรอยสีนะครับรอยสีที่เป็นรอย รอยตัด ตัว กระดาษกาวตัดสีนะฮะในส่วนของนั้นจะในส่วนของด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นฝากระโปรงแบบทรงเชอร์บี้นะครับนี่ฮะ ลมก็จะเข้าตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปออกในส่วนของด้านบน ตรงนี้จะมีช่องเห็นไหมฮะ ช่องเยอะๆนะครับ มันก็จะลอดไปข้างล่างก่อนนะฮะ แล้วก็ค่อยมาออกข้างบน เป็นคือระบายความร้อนได้จริงนะฮะ <coughs> ตัวสกู๊ปก็เป็นทรง วี แปด Raptor นะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ มีสองแบบนะครับ เป็นทรงธรรมดาก็มี ทรงธรรมดาจะเป็นเรียบๆนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว สีดำด้านนะครับ สีดำด้านที่เราใช้เนี่ยเราจะ ใช้แลกเกอร์ด้านเคลือบด้วยนะครับ มันจะมีความด้านนะครับ แล้วก็ ปกป้องสีนะครับ เพราะว่าเวลาเราไปล้างเนี่ย ถ้าเป็นสีดำด้านที่มันไม่มีแลกเกอร์ฮะ มันก็จะ นานๆไปมันก็จะลอกครับ แล้วก็มีมันก็จะเป็นสีด้านๆสีขาวนะครับ ลูกค้าลองสังเกตดูพวกซุ้มล้อที่ราคาไม่สูงมันจะ สีมันจะลอกนะฮะ <coughs> ใช้เป็นนานสีมันลอกได้นะครับ แล้วก็ ด้านนี้ก็เหมือนกัน ก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนอย่างนี้เลยนะครับ ในส่วนของคิ้วล้อก็จะแยกออกมานะครับ เป็นคนละชิ้นกับตัว ตัวแก้มนะฮะ นี่ฮะ แล้วก็ชิ้นนี้ก็จะแยกเหมือนกัน ชิ้นเนี้ยเห็นไหมรอยต่อตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะยาวไปถึงตรงนู้นฝั่งนู้นเลยนะครับ ส่วนของกระจังหน้าเนี่ยเรา custom มาใหม่ custom ขึ้นมาใหม่นะครับตัดสีดำด้าน สีดำด้านอย่างที่บอกก็คือของเราเนี่ยจะเคลือบนะครับ เคลือบแลกเกอร์ที่เป็นด้านนะครับ ถ้าลูกค้าเคยเห็นพวกเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นเฟอร์นิเจอร์สีด้านๆนะครับเนี่ยก็ลักษณะการทำคล้ายๆกันนะฮะ ถ้าเราไม่เคลือบมันเนี่ยต่อไปอนาคตอ่ะมันมันสีมันจะลอกได้ง่ายนะครับ <coughs> ในส่วนของข้างหน้าเนี่ยเรา custom มาใหม่เลยนะครับนี่ฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นชิ้นแยกได้นะครับเนี่ยระหว่างสีน้ำเงินกับสีเนี้ยมันจะเป็นชิ้นแยกกันเห็นไหมมีมันจะมีร่องอยู่นะฮะ นี่ครับในส่วนของตัวกันชนก็จะเป็นแบบทรงนี้นะครับทรง Raptor V แปด นะฮะ นี่ความใหญ่ก็ใหญ่ข้างละประมาณห้านิ้วนะฮะ คันนี้ใส่ล้อ ขอบยี่สิบ offset ลบสี่สิบสี่นะครับยางสามสิบสาม ความสูงด้านหน้าเนี่ยยกขึ้นประมาณหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับ หรือว่ายกหนึ่งนิ้วก็ได้นะครับ มันก็จะไม่ติดอันนี้เรา custom custom ซุ้มล้อแล้วมันจะไม่ติดนะฮะ <coughs> อ่าตัวนี้เป็น XLT เพิ่มแพ็กเกจก็จะมีตัวเซ็นเซอร์ตรงนี้นะครับเพิ่มเข้ามานะครับสำหรับ Wildtrak ก็เราก็จะ ทำการติดตั้งเซ็นเซอร์แบบเนียนๆอย่างนี้ให้นะฮะเจาะอย่างนี้ครับ เห็นไหมฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นงาน forged คาร์บอนเห็นไหมครับจะมีสังเกตมีเกล็ดนะครับเกล็ดสีน้ำเงินแดงนะครับเป็นผ้าคาร์บอนนะครับ ปกติเราจะเห็นแต่ตัว คาร์บอนแบบที่เป็นลายลายผ้าใช่ไหมครับตัวนี้เป็นเป็นงาน forged นะครับ forged คาร์บอนก็จะอยู่ใน ตัวภายในของตัว ซูเปอร์คาร์นั่นเองนะครับในส่วนของตัวข้างล่างเนี่ยก็จะ มีอันนี้ให้นะครับกันแคลงนะยาว ไปถึงตรง แถวแรกพวงมาลัยนะครับคุมให้เลยนะครับเป็นชิ้นงาน composite เหมือนกัน นะครับ นี่ฮะ พาดูทรงนะครับ ดูด้านข้างนะครับอย่างนี้เลย ด้านข้างก็จะเป็นทรงไม่สูงมากนะครับเป็นทรงแบบล้อโตๆแล้วก็ รถต่ำๆนะฮะ ในส่วนของข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นการ ตีโป่งขึ้นมาใหม่โดยการใช้ชุดครอบนะฮะ ชุดครอบที่กระบะเดิมนะครับสังเกตล้อก็จะล้น ออกมา ค่อนข้างเยอะแต่ว่า เราทำโป่งคุมเข้าไปนะครับแนวเดิมของล้อแนวเดิมของตัวถังรถเนี่ยอยู่ที่บันไดเลยนะครับแนวนี้นะฮะเห็นไหมครับมันจะล้นออกมา นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดชุดครอบนะครับ นี่ <coughs> เรา เราครอบเข้าไปนะฮะ อ่ะ นี่ครับ สอดเข้าไปใต้ตัวกระบะนะครับเห็นไหมฮะ ตัวนี้ก็ทับเข้ามาเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับคิ้วล้อแยกนะครับคิ้วล้อก็จะทำแยกนะครับล้อก็เป็นออฟเซ็ตลึกลบสี่สี่นะครับ ความสูงเดิมๆนะฮะความสูงเดิมๆเลยนะครับ นี่ครับเปลี่ยนไฟท้ายนะครับไฟท้ายเป็นทรง Raptor นะฮะ เนี่ยเป็นเป็น แอล อี ดี นะฮะนี่ครับก็จะทำโป่งยื่นออกมาสังเกตตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันจะยื่นออกมานะครับปกติ body เดิมก็จะเสมอตรงนี้เลย ตัวนี้ก็จะทำยื่นออกมานะครับประมาณ สี่ถึงห้า นิ้วรวมคิ้วล้อนะครับ นี่ครับตรงนี้ก็เดินเส้นสายมาอย่างนี้ นะครับอันนี้เส้นสายมันป๊าบขึ้นมาอย่างนี้ ในส่วนของตรงนี้ก็จะมีเส้นสายเส้นหนึ่งนะเดินไปตรงนี้ เพื่อที่ไม่ให้ตรงนี้มันหนามากนะครับมันจะดูเทอะทะนะครับ นี่ครับเพราะว่าเราทำโป่งมาหลบ เพื่อให้ ใช้ตัวบันไดเหยียบได้เหมือนเดิมนะครับเห็นไหม เพราะถ้าเราทำปูนออกมาเนี่ยมันก็จะตรงนี้ก็จะเป็นขั้นๆจะไม่สวยนะฮะ เนี่ยคิ้วล้องานคิ้วล้อก็จะเป็นงานแยกนะครับนี่ครับ แยกชิ้นนะ แล้วก็ยึดกับหมุดข้างล่างนะครับ ตัดสีคนละสีหรือว่าดำด้านก็ได้ ในส่วนของซุ้มหน้าเนี่ย ก็จะเลี้ยวไม่ติดนะฮะ นี่ครับเลี้ยวไม่ติดนะครับ นี่ฮะ ไม่ติดนะครับ ความสูงก็ หนึ่งนิ้วครึ่งนะครับปีกนกก็ยัง ยังโอเคนะครับ <coughs> ฝาท้ายนะครับฝาท้ายขึ้นรูปใหม่นะครับเป็นการ ทำแปะขึ้นมานะครับแปะฝาท้ายขึ้นไป เต็มชิ้นนะฮะตัวนี้นะครับแล้วก็ยกตัวนี้ขึ้นมา เป็นสปอยเลอร์นะครับ นี่ครับ ทรงมันจะดูแบบ สมส่วนนะฮะ ไม่เทอะทะนะครับ นี่ครับตัวนี้ก็จะเป็นฟอนต์ F O R D นะครับก็ จะมี Kevlar นะครับเข้ามา Forged Carbon นะฮะ ชิ้นงานทั้งหมดจะเป็น composite นะ composite ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวกล้องเรา ย้ายมาไว้ตรงนี้นะครับ เนื่องจากว่าตรงโลโก้ Ford ตรงนี้มันมันใหญ่ นะครับแล้วเราก็จะทำเป็น Ford แบบนี้นะฮะ ตัวนี้ถ้าถ้าตัดเป็นสีดำก็ได้นะครับตรงนี้มันจะดูเข้มรถคันนี้มันจะดูเข้มขึ้นนะฮะ มาฝาถังน้ำมันก็ไม่เว้าเหมือน เหมือนที่เคยเห็นนะครับนี่ครับเปิดได้ปกตินะครับ ไม่มีเว้านะครับ ไม่ชนนะครับไม่ชนตัวถังนะ ล็อกได้ปกติตามตัวนี่เลยแล้วก็เราก็ตามร่องนี้แล้วก็ไม่โบนะครับ น้ำไม่เข้านะครับ เห็นไหมครับเป็นงานตัวนี้ก็เป็น Forged Carbon เหมือนกัน <coughs> ช่องช่องก็ไม่โบนะครับ ระหว่าง ฝาถังนะครับ เห็นไหมครับตัวนี้ก็จะเป็นชุดครอบเข้าไปนะครับจะครอบตรงนี้เลย ครอบทั้งหมดนะฮะ มันจะเนียนเห็นไหมครับงานจะแบบ เก็บเนียนกริบนะฮะสอดใต้ตัวนี้เลย ถ้ามี roll bar เราก็มาใส่ติดตั้งตัวนี้ได้เหมือนเดิมได้ปกตินะครับ เพราะว่าเราจะเว้นตรงนี้ไว้นะครับเป็นช่องสำหรับ ใส่ roll bar นะครับ <coughs> นี่ครับในส่วนตรงนี้ก็จะเพิ่มขึ้นมา เพิ่มขึ้นมาจากตัวชุด body ก็จะเป็นฝาครอบท้ายที่เป็นงาน forged carbon นะฮะแล้วก็ มีการ ใส่ท่อนะครับท่อไอเสีย อันนี้เป็นท่อ ท่อแบบ ไม่ได้ถอดเราไม่ได้ถอดตัวนี้เราไม่ได้ถอดไอ้นี่ ยางอะไหล่นะครับเราก็เลยเดินเลาะมาข้าง ข้างข้างท้ายกันชนนะครับเห็นท่อไหมฮะ แต่ทีนี้ถ้าเราจะ ไม่ไม่ปาดตรงนี้ขึ้นนะมันก็จะเห็นท่อนะเราก็เลยปาดขึ้นไปนิดนึงเพื่อให้มันดูแบบเป็นส่วนหนึ่งของตัวรถนะฮะแล้วก็ เป็นเหมือน วี แปด เลยเป็น เป็นกันชนเป็นเป็นท่อที่อยู่แบบท้ายกันชนอะไรเงี้ยมันก็ดูดูสมจริงมากกว่า แต่ตรงนี้มันต้องปาดตัวชิ้นงานพลาสติกออกนะครับนิดนึงนะฮะ <coughs> ถ้าลูกค้าไม่อยากปาดก็ไม่เป็นไรตัวนี้นะครับ เนี่ยทรงด้านข้างก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ฮะสีดำอ่ะสีน้ำเงิน นะครับ <coughs> ดูด้านกระบะท้ายจะเป็นทรงนี้นะครับ เห็นไหมครับจะมีเส้นสายนะครับโฉบเฉี่ยว นะครับเราหลบนะครับหลบ มุมนิดนึง เพื่อที่ว่าตรงนี้มันจะได้ไม่หนานะฮะ เนี่ย เพราะเราไม่ได้ถอดตัว ที่เหยียบขึ้นนะฮะมันก็จะเนียน งานก็จะเนียนเข้ากับ ตัวรถเดิมนะครับ ในส่วนของด้านหน้าเนี่ยเราก็ไม่ได้ทำเทอะทะนะฮะ สังเกตว่าตรงนี้เราจะทำหลบนะฮะหลบเพื่อมาให้ ให้มันแนบกับตัว ตัวไอ้นี่ตัวประตูเลยนะครับเห็นไหมครับ เพราะว่าถ้าเราทำแบบอยู่ดีๆก็โป่งออกมาอย่างเงี้ยมันมันไม่สวยฮะมันก็จะดูหนาเทอะทะนะฮะ นี่ครับ งาน ดีไซน์ออกมาใหม่นะไม่ไม่ได้เราไม่ได้ก๊อปก๊อปปี้ตัว เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ สองพันยี่สิบสาม แล้วก็เอามาใส่นะครับตัวนี้เรา เรา custom ตามรูปร่างของของรถนะฮะ ตามสรีระของรถเพราะว่ารถเราเล็กกว่าตัว เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะฮะ เราก็เลยเลือกที่จะ custom ให้บนรถบ้านเราให้มันสมส่วนมากกว่า <coughs> นี่ครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจแต่งแบบนี้หรือว่า ออกรถนะครับออกรถยนต์เนี่ยแล้วก็อยากแต่งแบบนี้ ออกจากโชว์รูมก็ได้นะครับเพราะว่าผมอยู่ที่ฟอร์ดพระนครนะครับสาขาเกษตรนวมินทร์นะครับ ก็ถ้าใครชื่นชอบรถแต่งหล่อๆสวยๆก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวมีอีกนะครับเดี๋ยวจะมีตัวเป็น Everest หน้า โฉม สองพัน ยี่สิบสาม นะครับเป็นตัว Body Kit นะครับ เป็น Everest กับตัว ตัวแบบเนี้ยแล้วก็เป็น เป็น Body Kit เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ เป็นกระบะครับผม ตอนนี้เรามี ตัว Everest ที่เป็น Everest Next Gen นะที่เป็นหน้าหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ แล้วนะครับแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นตัวกระบะ เป็น เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Body Kit แล้วก็ Everest Next Gen ที่เป็นหน้า หน้า สองพันยี่สิบสาม ตัว Raptor เมืองนอกฮะ เดี๋ยว ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวจะทำคลิปให้ชมใหม่นะครับ ก็วันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ